สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันใน SCP สี่หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ สามศูนย์แปด อยู่กับกัปตันโรเจอร์นะครับ
สวัสดีครับ
ตกลงวันพีซมีจริงไหม
ไม่รู้อ่ะ ยังไม่จบเลย ดูไม่จบเลย <laughs>
<laughs> โรเจอร์มันเป็นคนที่รู้แล้ว มึงดูจริงปะเนี่ย
สงสัยดูแผ่นผีละ
สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ เอ่อ พื้นพื้นมันจะสั่นๆแบบนี้เพราะว่ามันมีบอสนะคุณผู้ชม คือพนักงานอีเกียมันจะไม่มีแล้วนะครับ มันจะมีไอ้เจ้าไอ้ดำนี่แทนนะครับ ไอ้ที่ผมเรียกว่าเจ้าดำอะนะ แล้วก็มีบอสครับ บอสคุณสมบัติมันก็คือจับเราเหวี่ยงแบบไปได้โคตรไกลนะครับ แล้วก็พังบ้านเราได้ด้วย ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะมึนหัวกันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันสั่นอยู่แบบเนี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง คิง ไอ้เห็นยัง เวลาตอนคืนมึงล้องไปให้มันจับเหวี่ยงดิ
โอ
สนุกดิ
ไม่ตายเหรอ
<laughs>
ตอนนี้มีเวลาสี่นาทีนะครับ ในการฟาร์มของ มันผิวปากได้ด้วยนะไอ้
อุ้ย
ถ้าเกิดหลงหลงกันกดตัว H H E N เห็นไหมไก่อะ
เนี่ย
เห็นอย่าง
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
เออ เห็นอย่างอะ
เท่มาก
ตัวไหนเซน
มันเป็นรูปไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ <laughs> ไปหาของกินด้วย
ต้องหาของกินก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ของกินแล้วก็พยาบาลอะเอ่อมันมันจะอยู่ตามโรงอาหารเว้ย
ก็คือถ้ามันกลางวันอยู่มันจะไม่ทำเราใช่ปะ
นี่น้องอาหารอยู่นี่
ใช่ ตอนกลางวันมันจะไม่ทำอะไรเรา แต่ตอนกลางคืนนะมันจะแบบแห่มาหนักมากเหลือเวลาสามนาทีครึ่งนะ บ้านเรายังไม่มีเลยเพื่อน
เดี๋ยวเราหลบหลุมไปก่อนก็ได้
หลุมอยู่ไหนหลุมไม่มีแล้ว
อันนี้คอนเทนต์อะไรอ่ะ
อ้าว
เหลือสองนาทีห้าสิบวิ
พี่พี่พี่เรามาประกอบร่างก่อนดีกว่าปะ
บอสอยู่ใกล้เรามาก แอนเราเรามาสร้างบ้านตัวนี้ก่อนไหม
เนี่ยมุมหนูนี่
เออเนี่ยตอนนี้ของเยอะดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เซนเซนตรงโซนสี่เหลี่ยมเนี่ย
อ้าวกูหลง กูหลง
ในฐานะที่มึงมาเล่นเกมนี้เป็นครั้ง
เออ <laughs> ตั้งแล้วต้องเชียร์
เป็นครั้งแรกกูจะให้มึงเป็นผู้นำนะเพื่อน
ไม่เอาอะไม่เป็น
เฮ้ยไม่เอาอะไร มึงเป็นกัปตันโรเจอร์นะ
ผู้นำมันโง่ ไปเร็วเจอหลุมเอ้าเมื่อกี้เจอหลุมเอ้าหลุมอยู่นี่
ไปเร็ว
นี่นี่
แล้วคนอยู่กันเพียบเลยมึงอยู่กันทั้งเซิร์ฟเลยวะเนี่ย
เออ อยู่ไปก่อนอ๋อมันสร้างบ้านกันตรงนี้เหรอ อันนี้คือคนสร้างหรือว่ามันเป็นของแมปวะไอ้ที่เราอยู่กันเนี่ย
คนสร้างคนเข้ามาปิดกันเนี่ย เฮ้ยมันลุมตีบอสได้ด้วยนะไอ้ มันลุมตีบอสได้แล้วบอสมันจะโมโหแบบแสงพุ่งออกจากตัว
ตบมันไปเรื่อยๆแค่อย่าตายแค่นั้นเหรอ
ใช่
เอาเรื่องจัด
พี่ตัวดำมา
มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้ลองไปตบมันให้ดูหน่อยดิกัปตัน
ได้ดิเดี๋ยวกัปตันจัดให้
วิ่งเข้าไปตบมันหน่อย มึงตายไม่เป็นไรเพื่อน ยังไม่นับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ย ไอ้ไอ้กูโดนเหวี่ยงขึ้น
ไง
โอ้ กูโดนจับเหวี่ยงขึ้นไป
ตอนนั้นเราตาเลยปิวเลย
เห็นด้วยเหรอ
เห็นเห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสมันเดินอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้บอสมันได้ใช้เดินมันใช้วาร์ป กูอยู่บนอากาศจะยี่สิบวิอันเนี้ย กูยังไม่ร่วงลงมาที่พื้นเลย กูโดนเหวี่ยงขึ้นมา
ใช่เหรอ
อ๋อ เหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิ
แล้วกูจะหามึงเจอไหมเนี่ย
หาเจอหาเจอถ้ามึงผิวปากอะ เฮ้ย เฮ้ย บอสมันใช้วาร์ปจริงเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนปิดประตู
กูอยู่ตรงตรงบ้านเตียงที่มันเป็นเตียงลอยฟ้าอยู่กลางแมปเนี่ย
อ๋อมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะเด็ก
เตียง
กูได้ลูกน้องมาคนหนึ่งแล้วเป็นไงตายทีหนึ่งเห็นปะ เห็นปะ
นะ
พ่อหนุ่มขาเดียวได้ลูกเรือมาคนหนึ่งแล้ว
<laughs>
นี่ไงไอ้มีคนขังบอสไว้
นะ
มึงลองมาตีมันดิพอตอนกลางคืนอะ
พี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ไอตัวดำๆเต็มเลยไม่ไปโดนหวดกันเหรอเอ้าเต็มไปไหนอีกแล้ว
เอ้ยพี่อยู่ไหนกัน
นี่ไงที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ย
ถูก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 
พี่อยู่ไหน
เอ่อบอกไม่ถูกอะตรงสุดๆแมปหน่อย เล็งไปที่ตรงไฟดิสโก้ของมันอะพี่แกล้งบอสตรงนี้แหละผมสร้างกำแพงให้ วะ นะลูกเรือลูกเรือสั่งแล้ว
เอาเรือ <laughs> เรือทางกัปตันนะ
เออ เรา <laughs> ต้องตีมันก่อนเราต้องตีมันให้มันเปลี่ยนร่างกันมันถึงจะ
อ๋อ
complete คลิปเนี่ย
เดี๋ยวไป
หก
แล้วสาวมันรัวๆแค่นั้นแหละ
เอ้ยใจเย็น
เอาเหรอ
สอง
<laughs>
หนึ่งเอล
ไอ้
เอ้ย
สาวเอ้า
เอา ทำไมตายอ่ะ
กูโดนตีปุ๊บโดนเบี่ยงขึ้นฟ้า
โอ้จริง
เอ้า อ๋อนี่กูก็โดนเวียงเหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่ใช่มันมันจะเป็นเสียงลมใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่
หน้ามืดเลย
นั่นแหละ เฮ้ยแต่เมื่อกี้บอสมันแตกแล้วมันเป็นสีเหลืองออกมาแล้ว
<laughs>
จริงเหรอ
สาวมัดอัดหน้า
เอือ
ตกมาตายไหมนี่
ตายดิ
อ้าวตายจ้า
คือกูอยากให้ตีตีบอสจนเป็นแสงอะเพื่อนมันจะ
เออลงมาเลย
complete มากเลยสำหรับคลิปเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่
มันก็โดนเหวี่ยงนี่ไง
อุ้ยกูโดนกูโดน
คอมพิวต์เหรอ
ไอ้มันมาอยู่บนหลุมเรา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยกูปิดทางเข้าหมดแล้วไอ้หนุ่มคนนั้นเข้าไม่ได้
ไอ้หนุ่มไหน
ไอ้หนุ่มนู้นน่ะวิ่งผ่านไปแล้ว ขอโทษ
เฮ้ย ไอ้เรื่องเหลือสิบห้า
นี่หนูมี
เอาเป็นไรอ่ะ
หนูไม่มีว่ะ
บอสบอสมันเอื้อมมือมา
<laughs> เป็นแม่นาคหรือไง
มันเอื้อมได้ด้วยเหรอ
เอ้า <laughs> แล้วศพใครมันร่วงลงมา กูตีมันอีก
อุ้ยไอ้หนูมีศพคน เอ้าศพมึงนี่หว่า <laughs>
อุ้ยเออกูตีมันแปลงร่างแล้วเพื่อน
เฮ้ยใช่เหรอ
เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ
เฮ้ยมองไม่เห็น
ไฟดิสโก้ complete แล้ววันนี้
มองไม่เห็นขอดูหน่อย
โอ้ยใครอยู่
มันโกรธกูมากไอ้มันโกรธกูมากมันเรียกพวกมารุมกูแล้ว
มันไปไหนแล้ว กูอยู่ในหลุมคนเดียว
อุ้ยใครปิวอ่ะ
พี่
หนูก็ปิวมาไกลเหมือนแบบพี่เลย
เราต้องรื้อบ้านคนอื่นแล้วก็มาทำเป็นบ้านเรา
เยี่ยม
อุ้ย มึงทำนิสัยแบบ
<laughs>
นิสัยเด็กเกรียนเลยนี่หว่า
ก็แบ่งกันสิ
เฮ้ยนี่ไงตัวกระจกเต็มเลยเนี่ยมันเป็นบันไดบ้านใครไม่รู้กูเอานะ
เห็นไหม ตอนแรกคุยกันว่าจะเอาแต่โต๊ะกระจกตอนนี้มีแต่เตียง <laughs> เตียงเต็มบ้านไปหมด
กูว่างั้นนะ
เงาปิดพอดี
นี่ไงเราก็จะเห็นบอสไง
เออ
วิวดีวิวดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปไม่ทันแล้วจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแตกอะจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่จ้า หน้ามือจ้าไม่มีพยาบาลขอพยาบาลหน่อยได้มุ้ย
อ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้บอสอยู่นี่
ไอไปแล้ว
พี่ไอหลับ
โดนไล่ต่อยกัปตันโรเจอร์ตาย
หนูอุตส่าห์ไปบล็อกให้แล้วพี่ไอก็เดินไปเหยียบตัวมัน
แน่นอนเรานักเลงไง
มีคนโดนมันจับเหวี่ยงรัวๆว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนสามตัวลุม
เฮ้ย กูเจอบอลแล้วกูเจอแล้วเพื่อนกูเราไปช่วยกัปตันมาแล้ว
ไอ้
ตันมาแล้ว
ไอ้ กูจะแตกแล้วเพื่อน
นี่ไงต่อยรัวเฮ้ยเจ็บสีแล้ว
โอ้
เจ็บสีแล้ว
โอ้สวย
ไปไหนแล้ว
เซนเซนตีมันหน่อยเซนเซนไปตีมันหน่อย
เฮ้ย งานคืนนี้เราก็ต้องล่าผีกันแบบสุดฤทธิ์
ไปตีมันให้หน่อย ตีบอสหน่อยเซนเซนเออ กูโดนจับเวียง
ไอ้หนุ่มนี้มันมายึดบ้านเราเลยวะอยู่มาคนเดียวเลยเนี่ย
หนูกำลังหาอะไรกินอยู่ พี่มันมาหาหนู
เซนตีมัน
เฮ้ย
เซนตีมัน
มันพุ่งไปเลยบนมันเนี่ย
เออ มันแปลร่างอีกแล้ว
ถ้าตามเสียงไปมันจะเจอบอสปะ
อุ้ย
โอ้ยเจอแล้วกูเจอบอสแล้ว กูโดนไป
กูตีมันกูตีมันอยู่กูตีมันกูตีมันอยู่
มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน
ไอตีมันเร็วมันสนใจกูอยู่
มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ชาร์จปัดไปแล้วต่อย
ทุบมันเพื่อน ทุบเออ
ต่อยเฮ้ยโดนแล้วอุ้ยอังเวียงวิ่งแล้ว
เออ มาดิวะมาดิวะเออ
อังเวียงกูยังไกล
อีกทีนึงอีกทีนึง
เดี๋ยว
มันมึนอยู่มันมึนอยู่
เฮ้ยเสียงมันเริ่มเงียบแล้วเริ่มสงบแล้ว
มาดิวะโอ้
เฮ้ยกูเจอบอลแล้วกูเจอบอลแล้ว
กูกูจะแตกเพื่อน เพื่อน
กูมาแล้ว
กูกู
กูมาแล้ว
กู
เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้ว ไอ้ดุกอย่างเงียบดิเพื่อนหรือว่ามึงหรือว่ามึง
กูตาย
ตายประมาณสี่รอบละ
อุ้ยกูเจอบอลแล้วมาเล่นเหลือหนึ่งแต่กูก็เอา
สิบวิสิบวิไอ้
เฮ้ย
เจ็ดวิเช้า
ขอสักหนึ่งมัด
ห้า สี่
ขอสักหนึ่งมัดเถอะวะ
สาม เอามัน
เฮ้ย
เอ
อุ้ย
โอ้โห
อ
ขอสักหนึ่งหมัดได้ไหม กูกำลังตะเกียกตะกายไป
เลือดกับตาลด มึงเดินเร็วได้แค่นี้เหรอ
อาหาร
ใช่
อุ้ยเจอ เอฟ ซี ด้วยว่ะโอเคนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะครับสำหรับการที่เรานั้นมาเล่นแมป ซี หนึ่งสองหนึ่ง กันนะครับคือแมปนี้ไม่ต้องไปหวังกับเรื่องสร้างบ้านนะครับเพราะว่ามันสร้างไม่ได้แน่นอน <laughs> อยู่ในหลุมกันอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับผมสำหรับคลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ได้ครับ
กระโดดไม่ขึ้นเลยเหรอ
เออ
เออ
เงินเหลือเจ็ด
กัปตัน กัปตันกู
กัปตันอนาถาจัด